สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาเล่น ROV 1-1 เกมตัดสินกับแม็กเกอร์นะครับผมนะตัวที่ 3 เกมที่ 3 นะครับผมเสมอกันไปแล้ว 1-1 นะครับผมมาวัดกันเกมนี้เกมตัดสินนะครับผมด้วยตัวทาจินะครับผมนะชื่อเหมือนพี่นนท์เลยนะครับผมนนทาจินะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะชนะนะครับผมกฎกติกาเหมือนเดิมเลย ใช้ได้ skill 1 skill 2นะครับผมห้ามอัพ ulti ห้ามใช้ ulti นะครับผมนะแล้วก็ห้ามออกของกันนะครับผมใครถึง 5 ตัวก่อนคนนั้นชนะโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันในเกมนะครับผม 1-1 ทาจินะครับผมไปชมกันได้เลยมาครับผมเกมตัดสินนะครับผมนะด้วยทาจินั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็พี่นนท์เล่นค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับเวลาเข้ามาเล่น ROV ก็จะเล่นตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็น support ลุ้นกันครับผมตัวนี้นะครับพี่นนท์จะแพ้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าพี่นนท์ค่อนข้างเล่นบ่อยกว่าแม็กเกอร์นะครับผมตัวนี้นะ ครับผมมาตัวแรกยังไงครับผม เกมตัดสินแล้วนะครับผมนะพี่นนท์จะแพ้ไม่ได้นะครับผมนะจะ แพ้ไม่ได้นะครับผมเกมนี้ใครชนะถึง5 ตัวก่อนก็คือเป็นผู้ชนะ
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
1-1 นะครับผมระหว่างนนทจิกับแม็กเกอร์มาลุ้นกัน อ้าวเก็บ3แตกแล้วครับผม3แตกแล้วฟาด1ทีไปก่อน แตก2ปาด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  ปับเรียบร้อยตัวแรกนะครับผม ง่ายเกินนะครับผมตัวแรกนะครับมาลุ้นกันตัว2นะครับผมตัวที่2นะครับใครจะเป็นฝ่ายได้นะครับผมตีปับ ปับเก็บแตกนะครับผมเก็บแตกนะ3แล้ว3แล้ว4แล้ว ฟาด สลับกันฟาดนะครับผมจังหวะนี้ยังไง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 ครับผมยังไงยังไงยังไงโอ้โหโดนก่อนเฉยเลยทุกคน โอ้โห skill 2แม็กเกอร์มาก่อนนะครับผมนะสไลด์ทีพี่นนท์ตายเลยเมื่อกี้ มาครับผมนะยังมีโอกาสยังมีโอกาสนะครับผมนะ5ตัวนะครับผมใครถึง5ตัวก่อนนะชนะ มาครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวพี่นนท์จะออกเป็นฟินิทูสเลยนะครับผมนะเอาแรงๆไปก่อนเลยนะ
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
เอาแรงๆ ก่อนเลยนะครับผมน่าจะ ฟาดได้ดีกว่าเพราะมันเป็น true damage ด้วยนะครับผมออกทารอนไม่ใช่ทารอนดิเขาเรียกว่าเลยนะดาบแดงนะครับผมนะดาบแดงนะครับผมดาบแดง200นะ น่าจะแรงกว่านะครับโอเคมาครับผมจังหวะนี้ยังไง1ที2ที3ทีระเบิด skill 2มาก่อนนะแม็กเกอร์ไม่งั้นตายนะครับผมนะ โอ้โหไม่งั้นขึ้นนำ2-1แล้ว เอาใหม่เอาใหม่นะครับผมจูนใหม่จูนใหม่นะ จังหวะนี้นะครับผม หลบก่อนหลบก่อน มาครับผมตัวนี้ แม็กเกอร์ไม่ค่อยดุดันนะตัวนี้นะ
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
รู้สึกว่าไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคมา ออก damage ล้วนมันก็แรงอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็น true damage ด้วยนะ เกราะก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ มาดิครับมาดิครับผมมาดิครับ คนละ1แตกแล้วคนละ1แตกแล้ว2แตกเท่ากัน3แตกเท่ากัน4ใครจะได้4ก่อนไม่มีโอ้ชิดประชิดแบบนี้นะครับผมไม่มีใครได้สัก4นะครับ <laughs> ว่าแล้วนะครับผมไม่มีใครได้4นะประชิดอย่างนี้ เอาใหม่เอาใหม่นะครับผม มาท้าตีท้าไฟนะครับผมมาเข้ามาครับผมเข้ามาครับ โอ้โหจะแพ้ไม่ได้นะครับผมตอนนี้นะ 1-1 อยู่ตอนนี้อ้าว1แตก2แตก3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 แตก4แตกไหม4แตกไหม4แตกเลยครับผม4แตกเลยครับผม มาดิครับมาดิครับแม็กเกอร์มาดิครับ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 ทีเดียวป้าเรียบร้อยเป็นไงล่ะครับผมขึ้นนำไปก่อนนะครับผม 2-1 จังหวะนี้นะครับผมยาวไปนะ ได้มา2ตัวแล้วครับทุกคนยาวไปยาวไปจังหวะนี้นะครับผม อ่ะยังไง <laughs> เดี๋ยวกลับก่อนนะไม่กลับแล้วครับผมจังหวะนี้เลื่อนมานะ อยู่หน้าป้อมได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเลือดก็เต็ม เดี๋ยวพี่นนท์จะออกเป็นดาบแดงก่อนนะครับผมดาบแดง200นะครับแล้วก็จะออกเป็นโอมิอาร์มนะ พี่นนท์ออกชิ้นรองมาแล้วนะครับผมโอมิอาร์มมันจะโยกได้ไวขึ้นนะอันสีเขียวๆเนี่ย อันรองของโอมิอาร์มนะครับผมนะมันจะเก็บ stack ได้ไวมันจะโยกได้ไวกว่านะ ส่วนแม็กเกอร์ยังไม่ได้ออกนะครับผมพี่นนท์จะโยกได้ไวกว่านิดนึงนะนิดนึงนะครับผมนะ แต่มันก็อยู่ที่ skill การเล่นด้วยนะครับผมนะเรียบร้อยนะครับผมเก็บแตกได้แล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้โอ้โหแม็กเกอร์ได้เลือดแม็กเกอร์ได้เลือดจังหวะนี้เรียบร้อยไม่ไหวนะครับผมนะแม็กเกอร์ชอบได้เลือดนะครับผมนะ พี่นนท์เก็บเลือดไม่ค่อยทันโอเคนะเดี๋ยวชิ้นต่อไปโอมิอาร์มนะครับผมน่าจะสู้ได้เต็มที่แล้วนะ โอมิอาร์มตัวนี้นี่คือโหดมากนะครับผม ตอนนี้แม็กเกอร์ยังไม่ออกนะครับแม็กเกอร์ออกเป็นทารอนนะครับผมทารอนกับครินะ
Like a river in spring,
พี่นนท์ว่าการออกของแม็ก เกอร์นะครับก็
reflecting the moonlight.
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าอยู่ที่ step การเล่นนะครับผมเปอร์เซ็นต์ซะส่วนมากนะ ของก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะแต่ว่าพี่นนท์คิดว่านะออกโอมิอาร์มมันดีกว่านะตัวนี้นะตัวทาจินะครับผมกับออกทารอนนะครับผมออกทารอนกับโอมิอาร์มคือโอมิอาร์มดีกว่านะครับผมก็มาวัดกันนะครับผมแม็กเกอร์ออกสายคลินะครับผมคลิแล้วก็ทารอนนะมาลุ้นกันว่าใครจะชนะนะครับผมนะก็มีสิทธิ์ชนะกันได้หมดนะครับผมอยู่ที่ skill การเล่นด้วยนะครับผมนะซะส่วนมากนะ โอเคมาไปกันดีกว่าครับผม1แตก1แตกแล้วพี่นนท์2แตกแล้ว3แตก3แตก stack ที่4ปุ๊บได้แล้วทุกคน ฟาดแล้วจังหวะนี้ฟาดแล้วครับผมทีเดียวเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมนี่
Dragons.
จังหวะนี้นะครับผม2-3นะครับผม2-3นะครับพี่นนท์ได้3แล้วนะครับผมนะ มาจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ใครจะได้ครับผมยาวไปยาวไปฟาดสลับฟาดคนละทีโอ้โห ตายก่อน
The wind.
3-3ครับทุกคนนะสูสีมากนะครับผมเกมนี้สูสีมากเกมสุดท้ายนะครับเกมสุดท้ายใครได้5ตัวก่อนเป็นชนะไปเลยนะครับผม 1-1 ระหว่างแม็กเกอร์กับนนทจินะครับผมมาลุ้นกันใครจะชนะนะครับผม ป้าบป้าบเข้าให้นะครับผมป้าบเข้าให้1ที1ทีขึ้นนำนะครับผมนะโอกาสสุดท้ายแล้วนะแม็กเกอร์นะครับผมพี่นนท์เหลือตัวเดียวพี่นนท์จะชนะนะครับแม็กเกอร์เหลือโอกาสครั้งเดียวนะครับผมโอกาสเอ้ยไม่ใช่ดิแม็กเกอร์ไม่มีโอกาสแล้วนะครับผมต้องฆ่าพี่นนท์เท่านั้นนะครับผมนะมาลุ้นกันตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับผมเอาเลยเอายังไงยังไงครับผมยังไงจังหวะนี้ยังเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วฟาดโอ้โหฟาดคนละทาง ฟาดไม่โดนทุกคนฟาดไม่โดนนะครับถ้าเกิดว่าฟาดโดนคือแม็กเกอร์ตายนะเมื่อกี้นะครับถ้าฟาดโดนถ้าของพี่นนท์โดนของแม็กเกอร์โดนเมื่อกี้ของพี่นนท์ไม่โดนโอ้โหเสียดายมากนะครับโอเคตัวสุดท้ายนะครับผมมาจังหวะนี้จะแพ้ไม่ได้จังหวะนี้ลบ <laughs> หนีก่อน หนีก่อนนะครับผมนะจังหวะนี้ไม่ไหวจังหวะนี้ไม่ไหวถ้าสู้พี่นนท์แพ้แน่นะครับผม ตัวสุดท้ายต้องห้ามพลาดนะครับผมต้องโฟกัสดีๆตัวสุดท้ายนะ ใครชนะคือชนะเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่นนท์จะออกดาบแดงอีกหนึ่งอันนะครับผมนะโจมตีก็จะได้แรงๆนะครับน่าจะแรงกว่าของแม็กเกอร์นะครับผมเดี๋ยวมาวัดกัน เดี๋ยวรอดาบแดงก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ด้วยถ้าเกิดว่าแม็กเกอร์จะเอาแม็กเกอร์ของเต็มแล้วนะครับผมนะแม็กเกอร์ของเต็มแต่พี่นนท์ยังไม่เต็มนะมันมีชิ้นรองอยู่นะ มายังไงยังไง จะบวกเลยก็ได้นะจะบวกเลยก็ได้นะอ้าวก็แรงอยู่นะ ของพี่นนท์ก็แรงอยู่นะ เอายังไงยังไงครับผมยังไงเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน ยังไงครับผมยังไงเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอครับผมเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมได้เปรียบอยู่ครับผมฟาดฟาด เรียบร้อย ชนะไปครับทุกคน 1-1 ระหว่างไมเกอร์นนทจินะครับผมพี่นนท์ชนะนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมสกอร์อยู่ที่5-4 ตัวนะครับผมนะสูสีมากนะครับผมตัวนี้นะครับ โอเคครับผมพี่นนท์ก็ชนะไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ